สวัสดีครับ CHM ครับ ก็วันนี้เปิดรายการใหม่นะฮะ EP แรกเลย กับรายการที่จะเป็นความรู้เรื่องการใช้ภาษาแต่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปดูกันว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ สวัสดีครับ เปิดรายการมาละ แต่จริงๆผมยังไม่มีชื่อรายการ ใครมีไอเดียอะไรฝากตั้งชื่อมาด้วยนะครับ
ใช่
เขียนคอมเมนต์มาเลย
นั่นเลย
ผมจะได้เอาไปใช้นะฮะ ก็อยากมาแชร์ครับ เรื่องนี้อยากมาแชร์เรื่องของความรู้เรื่องภาษา แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่
อืม
ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศที่ไปอยู่กันอ่ะมีความน่าสนใจอะไรบ้าง ก็ด้วยตัวน้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนันค่ะ
เป็นคนที่ไหน
กรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพ แต่ได้ข่าวว่าพ่อเป็นคนใต้
ใช่ ใช่
เอาแหล่งใต้ได้ไหม
แหล่งไม่ได้แต่ฟังออกค่ะ
แหล่ง ฟังออกนะฮะ
ห้ามนินทานะคะ
ห้ามนินทานะครับ แต่ผมนินทาบ่อยมากเลย โอเค ก็ ด้วยตัวน้องอะจากที่คุยประวัติมานะฮะก็น้องเคยอยู่ อะไรนะ อิหร่านมานะครับ
อืม
ซึ่งอิหร่านตอนอยู่อิหร่านก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์ใช่ไหม่
ใช
โอเคอย่างเงี้ยอยากรู้ตอนเนี้ยพูดได้กี่ภาษา
ตอนนี้เหรอสาม
ภาษาอะไรบ้าง
ไทยอังกฤษสเปนค่ะ
ไทยอังกฤษสเปนนะฮะโดยทั่วไปเป็นไทยอังกฤษจีนนะโดยหลักๆของคนไทยเราของประเทศไทยไทยอังกฤษสเปน
อืม
สเปนนี้ได้จากอิหร่านไหม
ไม่ได้จากชิลีค่ะ
ได้จากชิลีก็คือเคยไปอยู่ชิลีด้วย
ใช่ใช่
โอเคย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องอิหร่านก่อนผมสนใจมากเพราะว่า
<laughs>
เคยมีความรู้สึกไหมแบบคนอิหร่านเขาโพกหัวกันทั้งตัวเราเคยรู้สึกไหมว่า เฮ้ยแม่งเวลาจีบกันอะจีบกันยังไงวะบอกหน่อยเขาจีบกันยังไง
อ่าคือ ต้องบอกก่อนว่าอิหร่านก็จะมีสองประเภทเนาะก็คือเป็นมุสลิมแบบเคร่งก็คือ
อ่ะ อ๋อนึกว่าประเภทชายกับประเภทหญิงไม่ใช่นะเป็นมุสลิมกับเคร่งโอเค
ไม่ใช่ก็คือจะถ้าสมมติว่าเป็นเคร่งจริงๆก็คือจะเห็นแค่ตา
อืม เห็นแค่ตานะตาสวยสวย
ใช่ ตาสวยคม
อืม
คมกริบ
คมกริบเลย
ใช่แล้ว
ไม่บาดผ้าขาดบ้างเหรอ
คงไม่มั้ง
โอเคเห็นแค่ตาแล้วไงต่อ
ใช่แล้วก็จะมีอีกถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ใช่
อีกประเภทอีกไม่เคร่งมากไม่เคร่งมากแต่ก็ต้องเคร่งเพราะว่าที่นู่นได้ข่าวมาว่าที่นู่นเขาก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อย
ที่ไม่เคร่งใช่ เรียบร้อยคุมมิดชิดอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม ถ้าสมมติว่า ไม่เคร่งนี่คือยังไงอาจจะไม่เคร่ง
ก็คือไม่เคร่งก็คือแค่โพกหัว
พวกกลมๆเห็นหน้ากลมๆ
ก็คือเห็นหน้าใช่เห็นหน้ากลม
โอเคผมมีคำถาม ถ้าเกิดว่าไม่เคร่งแล้วแต่งตัวโป๊ะๆเนี่ยจะมีอะไรมา
ๆไม่ได้เพราะว่าคือที่นู่น
เพราะมีกฎหมายอยู่ใช่ไหมเขามี law
กฎหมายก็คือต้องใส่เสื้อผ้าแล้วก็มันมีชุดคลุมที่ยาวถึงข้อ
อ๋อ อ่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วเราไม่รู้ล่ะ
ไม่ได้ก็คือเขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้ลงจากเครื่องเขาไม่ให้ลงจากเครื่อง
เขาไม่เข้าประเทศเลยเหรอ อ๋อคือแบบว่าถ้าจะลงจากเครื่องก็ต้องมีอะไรมาปิด
ใช่ก็คือคุณก็ต้องใส่เสื้อหนาวหรือเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับ
อ่า เฉพาะแขนหรือว่าทั้งขาด้วยขายาวต้องเป็นขายาว
ถึงแขนแล้วก็ ขาด้วยขายาวก็คือขายาวก็ใส่ยีนใส่อะไรอะไรอย่างนี้
ขาสั้นไม่ได้เลย ขาสั้นไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
โอเคถ้าใครไปอิหร่านนะครับเตรียมตัวไว้ถ้าใครคิดว่าจะไปประเทศแถบนั้น
ผิดกฎ ใช่
แขนยาวขายาวเตรียมให้พร้อมนะฮะผ้าคลุมด้วย
แล้วก็ ใช่ผ้าคลุมเพราะว่าคือมีอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแม่ลงจากเครื่อง
อืม
ปรากฏว่าเหมือนกับลมมันตีผ้าคลุมของแม่หลุด
อืม หล่นหลุดออกไปอ่ะ
หลุดก็คือลงมาที่คอ ตำรวจ <laughs> เป่านกหวีดแม่เป่านกหวีดแล้วก็ชี้ว่า
รวบเลย อ๋อนึก
แบบชี้
ว่าวิ่งเข้ามาล็อกตัวพาเข้าห้องขังก็ไม่ใช่นะ
แม่ อ๋อไม่ไม่ไม่ก็คือไม่ขนาดนั้นก็คือเขาก็เข้าใจได้ว่าเออลมมันพัดอะนะเพราะที่นู่นมันไม่มีแบบงวงช้างที่เหมือนกับเครื่องบินจอดแล้วก็เดินเข้า
เออ เออ อ่าไม่มีงวงช้างต่อโอเคเข้าใจ
เข้า มันก็ต้องเดินแบบว่า
เหมือนเราลงสุวรรณภูมิไกลๆแล้วนั่งรถบัสอีกทีหนึ่งโอเค
ลงโซนใกล้ๆใช่ใช่ก็คือก็ต้องลงจากบันไดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
บางครั้งแบบใบพัดมันก็ยังทำงานอยู่
อ่า
มันก็ตีลม
โอเคเขาก็เป่าปี๊ดปี๊ดปี๊ด
ปิดปิดทำ
ให้เราใส่ผ้าคลุม
ใช่ให้เราเข้าไปในข้างในเครื่องบินแล้วก็เราไปใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาใช่
ข้างใน เพื่อไปใส่ให้เรียบร้อยก่อนค่อยออกมา โอเคโอ้ลำบากเนาะ กลับไปเรื่องของการจีบกัน
ค่ะ
โอเคอยากรู้มากอยากรู้มากคือสงสัยมานานแล้วว่ามันมีไหมคือจริงๆโดยหลักของมุสลิมส่วนใหญ่ถ้าในอดีตที่แบบเคร่งๆมากๆเขาก็จะแบบว่าพ่อแม่แนะนำกันหรือว่าถ้าเราชอบผู้หญิงคนนี้เราก็จะต้องไปบอก พ่อแม่เราให้ไปติดต่อใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดในปัจจุบันเนี้ยคิดว่าน่าจะมีการแบบชอบกันบ้างแบบเห็นตาแล้วชอบแบบเฮ้ยตาสวยจังเลยแบบเอ้ยเธอสวยมากเลยเธอต้องสวยจากแบบข้างในหมดเลยแน่เลยเขาจีบกันได้ไหมเขามีแบบนี้ไหม
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือเป็น experience 20 ปีที่แล้ว
เป็นประสบการณ์20 ปีที่แล้ว
ใช่ก็เรายังไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไงแต่ว่าตอนที่เราไปอยู่เนี่ยมันจะมี
นะฮะ
คล้ายๆ community mall
อืม
อยู่ที่หนึ่ง
อ่า
ชื่อ Golestan
อยู่ที่โกเลสไตน์โอเคยังไงตรงนั้นเขาจีบกันยังไง
แล้วตรงนั้นก็คือ พวกหนุ่มสาวเขาก็จะ ขับรถ
ขับรถ
วนเวียนกันตรงนั้น
แล้วคนไม่ขับรถอ่ะ
ก็
คือเขาขับรถเพื่อไปหากันเลยใช่ไหมเพื่อแบบไปจีบกัน
ใช่ใช่ไปจีบก็คือว่าถ้าสมมติว่าอ่ะขับรถขับรถอยู่เวียนไปเวียนมาแล้วก็เหมือนกับผู้ชายใช่ไหมคะก็สมมติว่าเห็นเหมือนกับขับปื๊ดปรากฏว่าผู้หญิง
อ่า คือมันขับกันเร็วไหม
ก็
คือมันต้องขับเพื่อมองใช่ไหม
20 40 ใช่แบบช้าๆก็ขับแบบส่องอ่ะ
เฮ้ยประเทศไทยเราน่าทำนะเนี่ยถนนหนึ่งอ่ะเนี่ยเอาถนนรามอินทราก็ได้ช่วงนี้น่าจะขับกันได้ไม่เร็ววนดูกันหน่อยดิ
ก็
นี่เหรอ
ก็ <laughs> ก็คือก็ขับก็คือมันจะเป็นเหมือนกับ community มันก็จะเป็น residential area ใช่ไหม
อ่าเป็นพื้นที่อาศัย
ก็ ใช่พอเหมือนกับผู้ชายใช่ไหมก็ นั่งรถขับรถช้าๆปรากฏว่าเหลื่อมตาไปมองอีกทางปุ๊บ
โอ้
อู้ผู้หญิงแบบโอ้ยสวยมากหน้าคมฉันอยากได้เบอร์เขาก็จะตีรถ
โอ้ สวยมาก อ่าเลี้ยวไปแล้วยังไง
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบองศา
แล้วยังไงแล้วไปจอดขวางหน้า
ไม่ค่ะเขาก็จะเหมือนกับพอเหมือนกับ
อ่าพอสมมติยูเทิร์นตามทันละอ่ะ
ขับรถ ตามทางแล้วเขาก็จะเปิดกระจกโลก
เอาเปิดกระจกชีด
แล้วก็จะเหมือนกับบอกให้ผู้หญิง
เอาลงหน่อยเอาลงหน่อยผู้หญิงก็ต้องมีเขินอายเล็กน้อยแต่เล่นตัวนิดหน่อยแต่ก็กดลง
เปิด เอากระจกลงด้วย ใช่แล้วก็จะขอเบอร์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ขอเบอร์อ๋อก็เขียนแล้วโยนกันเขียนหรือโยนหรือว่าคือเขายื่นกันยังไง
ก็คือแบบว่าผู้ชายเขาก็จะขอเบอร์ผู้หญิงเขาก็จะเหมือนกับบอกผู้ชายเขาก็เขียนหรือก็เมมเบอร์กันตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะโทรจิกกัน
อ๋อ อ๋อ อ่าตำรวจไทยเราน่าไปจอดแถวนั้นนะฮะเล่นโทรศัพท์กันน่าจะจับได้หลายบาท
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่นะครับก็อ๋อโอเคเขาก็จีบกันอย่างนั้นนั่นคือวิธีการจีบของคนที่นั่น
ใช่
อื
แบบหนุ่มสาวอะนะแบบเจนใหม่ๆอะนะ
ม โอเค pass เรื่องของการจีบกันผมขอ pass กลับมาเรื่องหลักๆของรายการนี้ก่อนเรื่องของภาษาโอเค เมื่อกี้บอกว่าเรียน ที่ อิหร่านได้เรียนภาษาอะไรบ้าง
ก็เรียนภาษา Forsi ก็คือ
คือเราเรียนยังไงเราเรียนโรงเรียนอะไร
เราเรียนอินเตอร์ค่ะ
โรงเรียนอินเตอร์ของเขาซึ่งใกล้เคียงกับอินเตอร์ไทยไหม
อินเตอร์ของเขา
เหมือนกัน
เป็นเหมือนกันเพราะว่าเราเรียนภาษาอังกฤษ
ใกล้เคียงกันเนาะ หลักๆคือ base ภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก
ใช่ ใช่แต่มันก็จะมีเหมือนกับภาควิชาเรียนภาษาเปอร์เซียหรือภาษา
อ่า
Forsi ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เปอร์เซียกับ Forsi คือภาษาเดียวกัน
ใช่ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าพูดถึง Forsi ก็คือจะเป็นพูดเหมือนกับไทยพูดไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแทนที่จะแบบบอกว่าพูดภาษา
อืม
Persian แต่ว่า Persian เนี่ยถ้าสมมติเป็นภาษาเขาจะพูดภาษา Forsi
อืมโอเคก็คือเรียนภาษา Forsi แล้วอะไรอีกนะ
ฝรั่งเศส
เลือกภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ภาษาเยอรมันค่ะ
มีภาษาเยอรมันอีกแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีละอ่ะก็คือ Persian หรือที่เรียกว่า Forsi นะครับแล้วก็
ค่ะ
ฝรั่งเศสเยอรมัน แล้ว แต่ตอนแรกที่ถามคือตอนนี้พูดได้แค่3อันคือสเปนไทยอังกฤษแล้ว
<laughs>
ฝรั่งเศสเยอรมัน Persian หายไปไหน
อ๋อให้ครูไปหมดแล้ว
ไอ้กูคืนไปแล้ว
คืนไปแล้ว
ได้ตังค์คืนไหม ไม่ได้ด้วยโอเคนี่เรียกว่าขาดทุนนะกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนมาคุยกับเราอย่างเงี้ยเรายังเข้าใจไหมภาษาพวกนั้น
ไม่นอกจากเหมือนกับถ้าภาษา Forsi ก็เหมือนกับทักทาย
อ่า
ได้อะไรอย่างเงี้ย basic
ก็คือ basic สมมุติว่าถ้าไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปอิหร่านทักทายกับเขาเขาจะคิดว่าเขาจะ
ค่ะ ค่ะ
impress กับการที่เราทักทายเขามา
ก็นิดหน่อยก็คือถ้า
เพราะจริงๆ Persian ไม่ใช่ภาษาที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นภาษาที่แปลกนะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าเราก็พูดได้แค่
อืม
basic เหมือนกับ hello how are you
อ๋อประมาณนั้น
อะไรอย่างเงี้ยใช่ณตอนนี้
แล้วตอนที่อยู่ที่นู่นเวลาคุยกับคนที่นู่นนะ
ถ้าสมมติว่าไปที่นู่น
สมัยนู้นอาจจะพูดได้เก่งกว่านี้ถูกไหมก็จะต้องได้ใช้
ใช่ใช่เพราะเราเรียนใช่ใช่
แต่สมถ้าคิดว่ากลับไปได้อยู่ก็อาจจะใช้เป็นกลับมาใช้เป็นเหมือนเดิมเพราะอาจจะคุ้นคุ้นหูเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือถ้าโศกก่อนไปก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วไปอะเนาะก่อนที่เราจะเดินทางไปไหนเราก็อาจจะศึกษา
อืม โอ
คำหรืออะไรนิดนึงไปก่อน
้ ไม่อะ ไม่เคยศึกษาอะไรเลยตอน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่คืออย่างอันเนี้ยอย่างผมเนี่ยผมเคยไปอยู่อังกฤษใช่ไหมก่อนไปก็
อืม
เหมือนคนโง่ๆเลยคือเราเรียนภาษาอังกฤษที่ไทยมาก่อนแต่แบบพอไปถึงจริงๆ คือกูก็โง่โง่โง่คนหนึ่งอ่ะที่แม่งพูดไม่เป็นอ่ะก็แบบคนโง่คนหนึ่งที่แบบเออพอพูดได้ is am are สื่อสารในเบื้องต้นได้แค่นั้น
อืม
คือก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมอ่ะแต่ว่าเข้าใจมันก็ยังมีบางคนที่ศึกษาเพิ่มเติมอันนี้เข้าใจโอเค
ใช่
เนาะแล้วไปเรียนภาษาสเปนตอนไหน
ภาษาสเปนหลังจากอิหร่านก็คือพ่อได้ไปทำงานต่อที่ชิลี
ชิลีอ๋อก็เลยไปเรียนภาษาสเปนที่นู่น
ค่ะ ใช่
แต่สเปนฝรั่งเศสเยอรมันมัน
ค่ะ
base เดียวกันถูกไหม
ใช่ นอกจากที่จริง นอกจากสเปนกับเยอรมันแล้วก็คือถ้าสมรากภาษานะ ก็คือสเปนก็จะเป็นรากภาษาของภาษาโปรตุเกสกับภาษาอิตาเลียนด้วย
อืม
ก็คือที่จริงห้าภาษา ถ้าสมมติว่าภาษาสเปนก็ครอบห้าภาษาเลย
โอเค แล้วถ้าตอนเนี้ย ในเมื่อเราพูดสเปนเป็นนะในเมื่อมันเป็นรากภาษาของอย่างอื่นอะเราคุยกับคนฝรั่งเศสรู้เรื่องไหม
อืม ก็คือบางคำ
บางคำ
บางคำ
เราเข้าใจเขาบางคำหรือเขาเข้าใจเราบางคำ
ก็คือต่างคนต่างเข้าใจ
บางคำแต่แล้วเราจะไปเราจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะให้ที่เรียกว่าบางคำเนี่ยคือจะรู้เรื่องไหม
บางคำก็คือ คืออ่ะเอาแบบนี้ละกันตอนที่เรากลับมาจาก ชิลีใหม่ๆก็คือตอนนั้นแบบว่าคำศัพท์อะไรเป๊ะมากเพราะเราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะปรากฏว่าเพื่อนเราคนที่กลับมาแล้วเขาแน่นภาษาฝรั่งเศสมาก
อ๋อ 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 อ่า
พอมาคุยกันคือเขาพูดภาษาฝรั่งเศสใส่เราเราพูดภาษาสเปนใส่เขา
อืม อ่า
คือคุยกันได้
คนข้างนอกคนข้างนอกก็คงเห็นเหมือนคนบ้าสองคนคุยกันคนละภาษาแต่เสือกเข้าใจกัน
ใช่ ใช่ก็คือเราก็จะเข้าใจกันแบบพูดตอบได้ก็คือ
โอ้ งั้นมันเท่ดีนะ
เขาถามเป็นภาษาฝรั่งเศสอะไรมาแล้วก็ตอบเป็นภาษาสเปน
เออมันก็เท่ดีนะมันก็เท่ดีเบื้องต้นผมว่าเอาแค่นี้ก่อน
ใส่เขา ได้ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวทุกคนจะงง
เพราะว่าเดี๋ยวรายการมันจะยาวไปก็ต่อไปผมก็จะให้น้องมาสอนเรียกว่ามัน มาสอนมาแนะนำดีกว่ามาแนะนำว่าเอ้ย
มาพูดคุยโห
เออว่ามาพูดคุยก็ได้อ่ะพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับภาษาว่าเอ้ยสมมุติถ้าเราจะพูด ไปชิลีไปอะไรเงี้ยศัพท์เบื้องต้นที่เราควรจะรู้แล้วก็ใช้เพื่อที่ใช้ชีวิตหรือการแบบสั่งอาหารอะไรเงี้ยแบบให้คนที่นู้นเขารู้สึกว่าเอ้ย impress ที่เราสามารถพูดได้นะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปลอนดอนนะคะต้องเอาคนนี้นะคะ
คืออย่างนี้คือผมอยากบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาอย่างเช่นผมไปตอนผมอยู่อังกฤษอะผมพูดจีนได้นิดหน่อยใช่ไหมเวลาผมไปร้านจีนอะ ผมไปร้านจีนอ่ะผมพูดจีนอ่ะผมได้ extra มากเลยผมได้ซุปได้น้ำฟรีได้ขนมฟรีอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยเผื่อแบบไปประเทศพวกนี้เราแบบพูดได้นิดหน่อยเขาอาจจะแบบ extra ให้เราก็เดี๋ยว เรามาดูกันว่า คลิปถัดไปจะเป็น อะไรนะครับแต่ถ้ายังไงวันนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับถ้าไงเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ